สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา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  มื้อนี้จักสิพามากินอีหยังจักเขาเอิ่นว่าอีหยังวะ มีปลาหมึกมีลูกชิ้นปลานะคะจักสิว่ายำจักสิว่าตำบอกบ่ถูก ใส่หอดปลาแดกเอาใส่หอดผักชีลาวเอา เฮ็ดไปมั่วตัว มา อุ้ยเออ ยากลูกค่ะลูกบ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าครูบ่สบายเนาะ อืม เลี้ยงลูก วนไป อืม แซ่บแซ่บ ผักเบิดตู้เย็นแล้วค่ะพี่น้องบ่มี บ่มีผักซีบ่มีผักอัน ตั้งอูเนาะ อยากกินยำ ยำหมักหวาน ใส่หอดปลาแดกเนาะ สุดยอด เมื่อย พาลูกออกไปเล่นสองรอบแต่ละมื้อ ปั่นจักรยานโอ้ย เป็นสิวอยู่มุมปาก ที่แรกมันนึกว่ามันเป็นเริ่มมันบ่แม่นมันเป็นแผลอย่างมุมปากพี่น้อง เป็นน้ำเป็นที่ใส่ ที่สิวเนี่ย เพราะมันแตกแล้วมันก็ ไข้ขึ้นตกสะเก็ดเนาะ เอา หนวดปลาหมึก อืม อืม อ๋อ แซ่บครับ ปลาหมึกเนี่ยเอาไป หมักซีอิ๊วดำ แล้วทีนี้ก็เอาไปอบ แล้วก็เอามายำเนี่ยค่ะแซ่บแซ่บที่หอมซีอิ๊วดำ อืม ไปงานวันเกิดลูกอัน น้องจอยไปเฮ็ดอัน โทรศัพท์ตกโถส้วมพี่น้อง <laughs> เนี่ย โทรศัพท์พังเลย เอาไปซ่อมอยู่แล้วก็สิซื้อใหม่พร้อม รอ ไอโฟน สิบสาม มันอยากได้ไหมไม่ได้ตกโถส้วม บ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเล่นช่วง โทรศัพท์มันใส่บ่ได้บางวันอาทิตย์เนาะ อันนี้ก็ใส่ iPad เล่นเฟซเล่นอีหยังเอา สามีไปทำงานต่างประเทศ ตอนสิบินก็ติดต่อเมียบ่ได้เนาะ โทรศัพท์มันเด็ดสมอเลยโอ้ยมันก็เป็นห่วงว่าซั่น สรุปแล้วก็ได้อีเมลคุยกัน <laughs> ซิมถ้ามันเปลี่ยนไปใส่เครื่องอื่นก็บ่ได้เนาะมันต้องมันต้องใส่รหัสอิหยังก็บ่รู้เรื่องโว้ย เมาก็ อืม แซ่บมาก อืม สิ้นปลา อืม ปลาหมึก อืม กระเด็นเนาะ อืม ยำบ่หมอไง อยากกินยำ ผักชีแบบบ่มีโอ้ย ขึ้นช่ายไม่มีเลยใส่ผักชีเรา ทั้งยำทั้งเป็นตำมันเนี่ยแต่อยากหัวบ่ แซ่บเลย เอามาประดับ มันสมแน่พี่น้อง อืม อืม กินแทนบักเมาได้เลย แต่เขาเอิ่นอีหยังด้วย อืม อืม นำค้างนี่บ่ได้เสียวฟัน ไปทำฟันมาวันนั้นทำไมยังเสียวต้องกลับไปหาหมออีกได้ดิวินี่ก็ได้ ได้รับอีเมลจากคีตาน้องคือเดียว เขาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็เอาลูกอยู่บ้านนะเพราะว่า ครูมีบ่พอครูบ่สบาย ทั้งอาทิตย์เนี่ย แม่ได้บ่ได้รีแลกซ์ซ้ำ สามีเป็น ต่างประเทศทำงานต่างประเทศสี่มื้อ กลับมื้ออื่น เมื่อยว่าซั่นเลี้ยงลูกผู้เดียวโว้ย ปากเป็นแผลเลยพี่น้องเลยโอ้ย อืม อร่อย แซ่บ เฮ็ดกินแบบสุดๆครับยอมรับ มีอหย่างก็ใส่ใส่ลงไป จะเอาลูกไปนอนไป อืม ชิ้นปลา อืม ออกขมๆได้ เบิ่งการ์ตูนร้อยแมวต้องให้เบิ่งตอนกินข้าวอ่ะ บ่งั้นมากวนแม่ อืม โอ้ย เผ็ด อืม มีแต่ผักฝรั่ง ที่จริงก็มักกินผักไทยไปแล้วเนาะ ว่าได้ไปบินลอย อืมเสียวฟัน ให้ยำข้างขวา อืมเหลือแต่อืม หอมใหญ่ อืม อืม ไปแล้วค่ะ อืม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ